อืม เอาละครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนเลยนะครับทั้งในและต่างประเทศนะครับ วันนี้พ่อกับผมกับช่อง NONPOR CHANNEL นะครับวันนี้ ก็มีเมนูนำเสนอมานี่ นี่ครับ แซลมอนครับ แล้วก็กุ้ง นี่แกะเรียบร้อยนะครับ ดึงเส้นออกแล้วเรียบร้อยเส้นข้างหลังเส้นเมาเส้นหยังเส้นเด้าเส้นหยังนะ อ่ะ นี่ครับมา แล่แซลมอนกันก่อนนะครับนะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ แซลมอนติดหนังนะครับยี่ห้อหยังกับบ่ฮู้เออ อ่า เผยออกมาเลยนะครับ ชอบคลิปวิดีโอสไตล์นี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ตามสเต็ปไปเลยนะครับเนาะ ยาวๆกันไปกดกระดิ่งนำหมดแล้วเว้าหลายอีหลีวะ <laughs> อ่ะนี่แซลมอนติดหนังนะครับ นี่ก็ใส่แพมเพิร์สมาให้นำหน่อยนึง <laughs> บ่แม่นเด้อบ่เล่น นี่ติดหนัง หนังญี่ปุ่นนะครับนี่ ว้าว อันนี้ใส่มีดอันนี้แม่นบ่น้อยเนาะ ใช่หรือเปล่านี่หนังออกแล้วนะครับ อ่ากินสิ หนังเนี่ยไว้ให้แมวกินนะครับบ่กินดอกหนังอ่ะม้วนไว้ จงไว้ให้แมวนะ เอาสิละบ่ได้เฮ็ดขายดอกเฮ็ดกินเองเอ้ายาวๆจังซี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ คำใหญ่ๆกันเลย อ่ะโอเค ท่านนี่พอเป็นพิธีสิดอก <laughs> อ่ะวันนี้ไปกินกันเลยครับน้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะเอาง่ายๆจังซี่แหละอยากสั่นดอกว่าเอ้า อ่านี่ครับน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เฮาปั่นนะครับมื้อนี้ปั่นนะปั่นหยาบๆมาเลยนะครับบ่ได้ตำนะพี่น้อง แซ่บๆนะอ่าผักแกล้มนะผักสลัดกับมะระนะครับนะ นี่กุ้งที่เฮา อันนี้หนึ่งกิโลนะครับเห็นอยู่นี่ซ้ำเนี่ยหนึ่งกิโลนะวางทับกันหลายครับ แซลมอนนะครับ มาคำใหญ่ๆกันเลยครับนี่ ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์เนี่ยมาจัดกันหนักๆเลยครับเริ่มต้นด้วยแซลมอนนะครับ โอ้ตอนบักใหญ่เลย วางไว้หน้าดังเลยพี่น้อง ตอนใหญ่เลย อืม สดสดหวานหวาน อืม แนมเห็นปลาแซลมอน เอาสิเนาะ <laughs> มาพันลำกันเลยเฮ้ยพ่อแม่น พันส่วนพันส่วน อืม อืมโอ้ พี่เงาเลย มาเลยครับมาแซ่บเหมือนกัน อืม จับยาก เบิ่นจะสามสี่ตัวเลยป่ะ อืม อัดสามมา ไปด้วยกันนะประหยัดพลังงาน <laughs> เอาเทียเดียวเลย อืม โอ้ กรอบพักมันเนี่ย กินคือจังซอยจุแต่นอนนี่ อืม อือฮึ เดือดทางออกเลย ซีฟู้ดช่ำๆนะครับ อ่า แซ่บ โอ้ เจียง โอ้ จัดเต็มไปเลยหนึ่งกิโล อืม ยุ่ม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  อืม แล้วต้องแช่ไว้ยังไงนะ เฮ็ดเล่นไปด้วยอะไรแบบนี้ มันจะได้ชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะ เออ เดี๋ยว โอ้พริกแม่ค้านี่เผ็ดดีขนาดเลยเจ้านี่ <laughs> มันเหม็น ว้า กุ้งสิมีสองแบบนะครับแบบผ่าหลังกับแบบบ่ผ่าหลัง แต่ว่าเอาเศษมันออกเบิดคือกัน แต่ว่าผ่าหลังนี่มันสิซึมซับกับน้ำจิ้ม ซีฟู้ดเราดีกว่านะครับ มากันบังๆเข้าไปนี่ อืม อืม โอ้ยเบิ่งหน่อยนี่สิแก่บ่ครับ นี่ <coughs> โอ้ยเสียงแหบเสียงแห้งเลย <coughs> เผ็ดจนแหบคอ อืม อืม <laughs> น้ำแตก อ่า ชุ่มชื่น มื้อนี้เห็นขาวๆโอ้นวลๆจั่งซี้ แดดมันแรงเด้อพี่น้องสะท้อนมาหน่อยหนึ่ง อืม อืมเหลือสี่ตัว มาเด้อมาเด้อ มาทันบ่น้อ <laughs> บ่ทันดอก อืม อ๋อ <laughs> กินทั้งกินทั้งหัวเจ้าสิให้ เดี๋ยวนี้ไปก่อนสองตัว แล้วมากินแซลมอนกันน้อย ใหญ่และยาว ว้ายอยู่ซื้อที่ละ <laughs> งับ ปาด นัวครับ โอ้โห อ่ะสุดท้ายแล้วครับ ถ้าว่าเห็นลงคลิปตอนดึกๆอ่ะบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะรับชมตอนดึกๆจังซี่หิวข้าวก็ แล้วกี่วันใดอ้าวแต่ก็ต้อง ขอตัวหลายๆ <laughs> ก็เป็นอย่างนึงเนาะเนาะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เขาเข้ามาให้กำลังใจ สุดท้ายต้องสด นัวๆน้อยนะ โอเคครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ครับแซ่บขนาดนักเลยครับพี่น้องเนาะแซลมอนคำใหญ่ๆ แล้วก็กุ้งสดๆนะครับหวานๆนะเนาะ โอเคขอบคุณทุกท่านเข้ามาติดตามรับชมขอบคุณที่ทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจกับ ช่อง NONPOR CHANNEL นะครับเนาะถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะครับฝากกด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับเนาะนะเรามาพบกันใหม่คลิปหน้าแซ่บๆนัวๆกันจังซี่ครับไปก่อนละครับสวัสดีครับ บายครับ